6 เตรสกัณฑ์ ว่าด้วยอาบัติสังฆาทิเสส 13 สิกขาบท สิกขาบทที่ 9 ห้ามอ้างเลสโจทอาบัติ เล่าเรื่องภิกษุ พวกพระเมตติยะ และภุมมัชชกะชุดเดิม แกล้งหาเลสะโจท พระทัพพมัลลบุตร ด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูล คือเห็นแพะตัวผู้เป็นสัตว์ ด้วยแพะตัวเมีย ก็นัดกันตั้งชื่อแพะตัวผู้ว่า พระทัพพมัลลบุตร แล้วตั้งชื่อแพะตัวเมียว่า เมตติยาภิกษุณี แล้วเที่ยวพูดว่า ตนได้เห็นพระทัพพมัลลบุตรได้เสียกับนางเมตติยาภิกษุณีด้วยตาตนเอง ความทราบถึงพระผู้มีพระภาค จึงทรงเรียกประชุมสงฆ์ ทรงไต่สวนพระทัพพมัลลบุตร ได้ความว่าเป็นการอ้างเลสะใส่ความ จึงมอบให้สงฆ์จัดการไต่สวนภิกษุพวกที่อ้างเลสะใส่ความ เมื่อพวกเธอรับเป็นสัตย์ จึงส่งติเตียน แล้วบัญญัติสิกขาบท ห้ามอ้างเลสะใส่ความภิกษุ ด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูล ทรงปรับอาบัติสังฆาทิเสสแก่ผู้ล่วงละเมิด ต่อไปเป็นคำอธิบายตัวสิกขาบทโดยละเอียด และคำอธิบายลักษณะไม่ต้องอาบัติ เป็นอย่างเดียวกับสิกขาบทที่ 8 วงเล็บ ตั้งแต่สิกขาบทที่ 1 ถึงที่ 9 เรียกว่า ปัทมาปัตติกะ คือต้องอาบัติตั้งแต่ลงมือทำครั้งแรก ส่วนสิกขาบทที่ 10 ถึง 13 เรียกยาวัตติยกะ สงฆ์ต้องสวดประกาศครบ 3 ครั้ง หากดื้อดึงจึงต้องอาบัติ